สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับอิทธิพลจากการที่ดาวพระพฤหัสเขาจะมีการย้ายราศีในวันที่ 13 พฤษภานี้นะครับในจังหวะแรกเนี่ยดาวพฤหัสจะไปอยู่ในราศีเมถุน ซึ่งเป็นภพเรือนที่ชื่อว่าปัตตนิสำหรับชาวลัคนาธนูนะครับในช่วง 13 พฤษภาจนถึงวันที่ 2 ตุลาพอวันที่ 2 ตุลาก็จะโคจรย้ายไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่ามรณะสำหรับคนลัคนาธนูในช่วง 2 ตุลาจนถึง 23 ธันวาถามว่ามีอิทธิพลต่อชาวลัคนาธนูอย่างไรนะครับจริงๆเนี่ยมันก็จะมีช่วงเวลาของความต่างกันเลยเหมือนกันนะครับกับเรื่องของสภาวะอารมณ์นะครับเพราะอะไรเพราะว่าณตอนก่อนที่ดาวพฤหัสย้ายเนี่ยก่อน 13 พฤษภาเนี่ยดาวพฤหัสที่เขามีหน้าที่หลักๆสำหรับคนลัคนาธนูก็คือทำหน้าที่เป็นตัวคุณกับทำหน้าที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงที่อยู่ที่อาศัยครอบครัวอสังหานะครับที่พักอะไรต่างๆบ้านรถที่ดินดาวเนี่ยไปอยู่ในคำว่าอรินั่นหมายความว่ามันเป็นช่วงที่คุณยังต้องใช้ปัญญากับการแก้ปัญหาเพราะตัวเองจะต้องไปอยู่กับปัญหาต้องไปเจอการทดสอบการแข่งขันการสอบอะไรต่างๆต้องคอยแก้ปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเรียนการศึกษาบ้านรถที่ดินครอบครัวมันก็มีเรื่องให้ต้องแก้ไขมันมีปัญหาให้ต้องจัดการนะครับเพราะฉะนั้นการที่ดาวพฤหัสย้ายเนี่ยช่วงจังหวะ 12 พฤษภาถึง 2 ตุลาอันนี้เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเรื่องต่างๆเนี่ยมันก็จะที่พูดมาก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็จะออกจากเรื่องของปัญหาและตัวของคุณก็จะเบากับเรื่องของการต้องคอยแก้ปัญหาปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนที่อยู่อาศัยญาติพี่น้องมันก็จะหมดไปด้วยคราวนี้ดาวเนี่ยไปอยู่ในจุดนี้เขาเรียกว่าดาวมันมาเล็งตัวคุณจริงๆดาวพฤหัสตำแหน่งนี้เขาอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองนะเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งปรเกษตรหรือตำแหน่งประมันดูเหมือนจะมีความอ่อนกำลังนะแต่ดาวพฤหัสในจุดพีคของเขาคือช่องนี้เพราะฉะนั้นเวลาดาวพฤหัสมาอยู่ตรงนี้ดาวยังได้ตำแหน่งที่เรียกว่าอุจจาวิราชก็คือเกือบถึงจุดพีคเพราะฉะนั้นถือว่าดาวพฤหัสไม่ได้อ่อนกำลังนะครับแล้วก็ข้อพิเศษสำหรับคนลัคนาธนูที่เขาเรียกว่าราศีนระที่มันมีสัญลักษณ์อะไรที่เกี่ยวกับคนเนี่ยถ้ามีดาวพฤหัสมาอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปัตตนิเนี่ยเขาเรียกว่ามันได้นระอุดมเกณฑ์ซึ่งถือว่าดาวพฤหัสก็ยังมีความสมบูรณ์ได้ดีซึ่งดาวพฤหัสทำหน้าที่2เรื่องหลักๆนะครับก็คือเป็นอะไรที่เกี่ยวกับตัวคุณแน่นอนว่ามันก็จะมีความสมบูรณ์ของคุณได้ดีแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาแล้วนะครับเพียงแต่ว่าบางทีการทำอะไรกับตัวคุณเนี่ยยังต้องมีเรื่องของการต้องไปร่วมมีคนที่คุณจะต้องไปร่วมไปทำอะไรร่วมกับคนอื่นด้วยเพราะว่าดาวตัวคุณเนี่ยไปอยู่ในคำว่าปัตตนิที่แปลว่าคู่ครองความรักคนรักหุ้นส่วนนะครับซึ่งคุณก็มีศักยภาพดีกับการที่จะได้ไปร่วมหรือคนก็จะเปิดโอกาสให้คุณได้ไปร่วมอะไรต่างๆได้ดีดาวพฤหัสมาจากคำว่าพันธุด้วยก็จะมีเกณฑ์ที่อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวญาติพี่น้องอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องมาทำอะไรร่วมกับคุณอยากจะมาเป็นหุ้นส่วนมาทำอะไรร่วมเป็นหุ้นส่วนกันอันนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับส่วนดาวพฤหัสถ้าเรามองเป็นดาวของความสมบูรณ์ดาวเรื่องของความ ปัญญาดาวเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่แน่นอนเวลาดาวมันมาอยู่ตรงจุดนี้มันก็ทำให้คุณได้มีโอกาสกับการได้ใช้ปัญญาอะไรต่างๆได้ดีขึ้นนะครับมันมีแนวโน้มที่จะส่งผลกระตุ้นกับโอกาสที่จะมีคนเข้ามาปฏิสัมพันธ์นะครับในเรื่องเกี่ยวกับความรักอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าดาวเนี่ยไปอยู่ในคำว่าปัตตนิที่แปลว่าคู่ครองความรักคนรักหุ้นส่วนนะครับความหมายมาจากคำว่าพันธุที่แปลว่าความมั่นคงก็ได้มันก็มีแนวโน้มที่จะเกิดความมั่นคงที่เพิ่มมากขึ้นกับเรื่องของความรักเพราะฉะนั้นเวลาดาวพฤหัสมาอยู่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสที่มันจะมีคนเข้ามาปฏิสัมพันธ์หรือความมั่นคงที่เกิดกับเรื่องของความรักเนี่ยก็จะดูเพิ่มมากขึ้นตัวคุณเองก็จะค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องของความรักคนใกล้ชิดอะไรต่างๆที่ให้ความสำคัญตัวคุณจะดูแบบให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะเพราะดาวเขาทำหน้าที่เป็นเรื่องดีแล้วก็ไปอยู่ในจุดที่ดีถือว่าไม่ได้ส่งผลเสียอะไรกับชาวลัคนาธนูซึ่งเป็นจังหวะที่ดีในช่วง 13 พฤษภาจนถึง 2 ตุลานะครับซึ่งจริงๆเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะมีผลกระทบในทางกระทบชิ่งด้วยนะครับก็อาจจะไปเกี่ยวกับเรื่องการงานของคนลัคนาธนูนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสไปอยู่ตรงนี้เขาไปอยู่ในบ้านของดาวพุธซึ่งดาวพุธเนี่ยเขามีบ้าน2หลังเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสไปอยู่ตรงนี้แล้วมีคุณสมบัติดีเนี่ยมันก็จะมีส่วนกระตุ้นนะครับบ้านอีกหลังหนึ่งที่เป็นคำว่ากัมมะสำหรับคน ธนูด้วยเหมือนกันซึ่งก็ไปมีผลชิ่งนะครับกระทบกระตุ้นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานที่มันมีโอกาสที่จะเข้ามาหรือเพิ่มความมั่นคงที่เพิ่มมากขึ้นอันนี้เป็นผลที่กระทบต่อเนื่องมานะครับส่วนเดี๋ยวพอวันที่ 2 ตุลาดาวพฤหัสก็จะมีการโคจรย้ายอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ไปอยู่ในตรงจุดนี้ในราศีกรกฎซึ่งเป็นภพเรือนที่ชื่อว่ามรณะสำหรับคนธนูเนี่ยนะครับในช่วง 2 ตุลาถึง 23 ธันวาซึ่งตำแหน่งนี้เนี่ยจริงๆดาวพฤหัสเนี่ยไปอยู่จุดพีคสุดเลยนะเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสจะมีกำลังพีคมากนะครับมันเป็นจังหวะที่ตัวคุณเองก็มีศักยภาพอะไรโดดเด่นได้ดีเพียงแต่ว่าเวลาดาวตัวคุณเองไปอยู่ในคำว่ามรณะมันจำเป็นจะต้องไปทำอะไรในที่ไกลมันมีโอกาสกับการจะต้องเจอเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับและดาวพฤหัสเป็นเรื่องพันธุด้วยมันเป็นเหตุที่คุณอาจจะต้องมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายกับเรื่องที่อยู่อาศัยที่จะเกิดขึ้นอาจจะมีเกณฑ์ต้องไปเรียนในที่ไกลเปลี่ยนที่เรียนเปลี่ยนที่พักที่อาศัยซึ่งดาวพฤหัสตำแหน่งนี้เด่นนะมันก็สามารถทำได้โดดเด่นแต่ดาวพฤหัสเวลาไปอยู่ในภพมรณะเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นพินทุบาทนะครับมันหมายถึงเป็นจังหวะที่จุดไม่ดีในดวงเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีเรื่องให้ร้อนใจมันอาจจะเป็นไปได้ว่าบางครั้งคุณก็ไม่ได้อยากจะต้องไปทำอะไรไกลๆคุณก็อาจจะเบื่อกับการที่จะต้องเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรต่างๆเนี่ยแต่มันก็มีเหตุจะต้องให้เจอเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอันนี้ก็คือดาวเด่นแต่เป็นพินทุบาทนะครับซึ่งถ้ามีอะไรให้ต้องระวังในจังหวะนี้เนี่ยนะครับยิ่งถ้าเกิดใครเนี่ย ในช่วงนั้นเนี่ยดาวพฤหัสเป็นกาลกินีนะมันกลับกลายเป็นว่าไอ้เรื่องที่คุณจะต้องระวังเพิ่มเติมก็คือระวังในเรื่องสุขภาพทั้งสุขภาพของตัวคุณเองและก็สุขภาพของคุณพ่อคุณแม่นะครับเพราะว่าดาวพฤหัสเวลาไปอยู่ในคำว่ามรณะมันทำให้ตัวคุณเองเนี่ยต้องระวังอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนอกเหนือจากการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะมันก็ต้องระวังเรื่องของการป่วยที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยนะครับมันทำให้เหมือนกับมีเกณฑ์ที่มันจะป่วยได้ง่ายขึ้นในช่วงเวลานั้นดาวพฤหัสมาจากคำว่าพันธุที่เวลาไปอยู่ในคำว่ามรณะมันก็จะต้องระวังสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่ที่อาจจะมีเกณฑ์กับการป่วยได้ง่ายขึ้นในช่วงนั้นเหมือนกันอันนี้มันก็อาจจะเป็นอะไรที่มีความเฉพาะ นะครับทางที่จะต้องระวังเรื่องนี้ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับกรณีที่ใครที่ดาวพฤหัสเป็นกาลกินีนะครับแต่ถึงแม้ไม่เป็นกาลกินีจริงๆก็ต้องระวังนะกับเรื่องสุขภาพ ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยนะครับสำหรับคนลัคนาธนูบางทีคุณอาจจะมีเกณฑ์กับการเดินทางไกลบ่อยๆหน่อยก็ดีเพราะว่าโดยหลักๆของคุณการที่ดาวราหูมาได้ตำแหน่งเกษตรเนี่ยมันก็มีเกณฑ์กับการต้องเดินทางอยู่แล้วมันจะได้กลายเป็นว่าคุณต้องไปทำอะไรในที่ไกลบางครั้งมันดูน่าเบื่อหน่ายแต่มันก็จะได้ไม่ต้องไปกังวลกับเรื่องสุขภาพนะครับหรือบางทีอาจจะมีเกณฑ์กับการเดินทางไกลแล้วก็เปลี่ยนไปพักค้างแรมที่อื่นเปลี่ยนที่หลับที่นอนบ้างเพราะพันธุที่แปลว่าที่พักที่อาศัยบ้านนะครับเวลาไปอยู่ในคำว่ามรณะมันจะได้กลายเป็นว่าเราเนี่ยได้เปลี่ยนที่นอนเปลี่ยนที่พักมันก็จะได้ไม่ต้องมีอะไรให้กังวลกับเรื่องของความสูญเสียที่ต้องระวังที่ไปเกิดกับเรื่องบ้านเรื่องรถอะไรลักษณะแบบนั้นนะครับหรือก็ไม่ต้องไประวังกับเรื่องของคุณพ่อคุณแม่ที่อาจจะต้องป่วยมากนักอันนี้อาจจะ มองเหมือนเป็นการแก้เคล็ดก็ได้นะครับส่วนที่ต้องระวังเพิ่มเติมพันธุอาจจะแปลเป็นเรื่องของบ้านรถที่ดินบางทีเวลาไปอยู่ในคำว่ามรณะมันต้องระวังความสูญเสียที่เกิดขึ้นดาวพฤหัสเป็นดาวธาตุดินเวลาไปอยู่ในราศีกรกฎที่เป็นธาตุน้ำบางทีระวังอะไรที่เกี่ยวกับพวกดินสไลด์ดินโคลนรื่นอะไรต่างๆที่มันก่อให้เกิดความเสียหายที่อาจจะเกิดกับรถอาจจะเกิดกับบ้านอันนี้ก็เป็นอะไรที่ระมัดระวังเพิ่มเติมในช่วงสั้นๆก็คือ2 ตุลาถึง 23 ธันวาคม